สามนิสัยที่พ่อแม่จะเป็นเพื่อนลูกได้สำเร็จ ข้อแรกค่ะ ไม่ตราหน้าลูก เวลาลูกเราทำอะไรผิดผิดที่การกระทำลูกเราเป็นเด็กดีเสมอ เป็นเด็กดีที่กระทำอะไรบางอย่าง พฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ผิดไป เราจะไม่บอกว่าลูกเราเป็นเด็กดื้อเป็นเด็กไม่ดี เป็นเด็กใช้ไม่ได้ ลูกเราเป็นเด็กที่ใช้ได้ เป็นเด็กดี เป็นเด็กน่ารัก แต่บางทีเขาแค่ทำอะไรผิดไปแล้วเราก็ไปว่าเขาที่การกระทำค่ะสองค่ะ สอนแบบเป็นมิตรดุอย่างเชิงบวก มันไม่มีความผิดอะไรที่มันควรค่าถึงขั้นจะต้องมาตะโกนใส่กันด้วยความรุนแรง หรือว่าจะต้องตีกันแรงๆลองคิดภาพเรากับหัวหน้างาน มันไม่มีความผิดอะไรหรอกที่แบบเราจะต้องมาโดนหัวหน้าตีอย่างรุนแรง หรือว่าเราจะต้องมาโดนหัวหน้าแบบตะโกนใส่ต่อหน้าทุกคน เราไปเห็นแบบนั้นเรายังรู้สึกแปลกเลยว่าเออมันไม่ควรทำสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรทำสิ่งนั้นกับลูกของเราเช่นกัน เขาก็จะรู้สึกแย่มากๆ ถ้าเขาได้รับสิ่งนั้น สาม อ่านความรู้สึกของลูกออก พ่อแม่ที่เป็นเพื่อนกับลูกได้ดี บางทีเขามองข้ามช็อตไป เช่นลูกบอกว่าไม่รักแม่แล้ว เกลียดแม่มาก แม่เนี่ยจะเข้าใจลูกอ่านความรู้สึกได้ แล้วก็มองข้ามช็อตไปว่าจริงๆที่เขาพูดอย่างนั้นน่ะ แปลว่าจริงๆเขากำลังรู้สึกแย่ข้างใน รู้สึกเศร้า รู้สึกอยากให้แม่กอด แล้วก็พยายามพูดสิ่งนี้ออกมา แล้วก็ไป support เขา ไม่ใช่บอกว่าแม่ก็เกลียดหนูเหมือนกัน แม่ก็ไม่รักหนูเหมือนกัน อันนี้พังเลยค่ะ